ผมมาสายเบนซินพี่
ครับผม
เครื่องล้าง test หัวฉีดดีเซลมันอลังการนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ เข้าไปเนี่ยก็คือเราจะมาเก็บมาดูค่าพวกเนี้ยครับ
ครับ โอ้โหต้องบอกก่อนผมผมไม่เคยเห็นคือเรียกว่าบ้านนอกได้ไหมผมเนี่ยทำไมผมไม่เคยคันนี้ modify งบประมาณอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ไม่เกินแสนครับ
เหรอ
ใช่ครับไม่เกินแสน
ขอลองอีกทีโอ้โหแรง
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ปทุมธานีที่เด็ดปทุมดีกว่าคือวันนี้เรามาตามรถกระบะ Revo Z Edition อีกแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้เราไปที่ชลบุรีมาแล้วแต่ตอนนี้เรียกว่าทีเด็ดปทุมธานีนะครับอยู่ที่อู่ช่างเต้ยปทุมธานีอ่าเดี๋ยวไปดูว่ารถเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปดูรถพาไปหาพี่เต้ยก่อนแล้วให้พี่เต้ยแนะนำหน่อยว่าที่อู่เขาทำอะไรยังไงบ้างคือที่พามาดูคันนี้เพราะว่าคันนี้มีทีเด็ดต่างจากที่เราไปดูก่อนหน้านี้คือก่อนหน้านี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่เต้ยอธิบายให้ฟังดีกว่าเนาะหาพี่เต้ยก่อนครับไปมาครับผมอยู่กับพี่เต้ยครับพี่เต้ยสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่เต้ยแนะนำตัวนิดนึงพี่
ครับผมเต้ยอู่ช่างเต้ยปทุมครับ ร้านอยู่ตรงปทุมสามโคกครับ
ตรงนี้เรียกว่าสามโคก
ใช่ตรงนี้เรียกว่าสามโคก
อ๋อคือผมอ่ะไม่ค่อยได้มาจริงๆผมมานะมีสนามไอสนาม drift อะพี่พี่เต้ยเคยไปไหม
อ่าอยู่ข้างหลังบ้านผมเอง
ใกล้ๆปทุมธานีสปีดเวย์ใกล้ๆแต่ตรงนี้ผมไม่ได้เคยมา
ใช่ใกล้ๆเลยครับ ใช่ครับใกล้ๆเลย ตรงนี้มันจะเข้าซอยมาก็คืออยู่ใกล้ๆโรงเรียนสามโคกอะครับ
คือถ้าหาโรงเรียนสามโคกหรือว่าคนแถวนี้รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้วครับ
สายโตโยต้าซิ่งรีโวรู้จักอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พี่เต้ยทำไมถึงถามหน่อยว่าเผื่อเพื่อนๆถามอยากรู้ว่าทำไมถึงทำโตโยต้าเพราะอะไรพี่
จริงๆเลยคือผมชอบโตโยต้าตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
อ่าครับ
รถคันแรกผมก็ออกวีโก้มาก่อนนะครับ คันต่อมาก็ซื้อรีโวมาลองเลย
อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็ศึกษากับมันมาโดยตลอด
ครับ
ก็เลยชอบครับ
คือผมอ่ะพา
แล้วแรงด้วย
พาเพื่อนๆมาหาพี่เต้ยเพราะว่าพี่เต้ยมีความแตกต่างจากที่อื่นเรื่องของการ
ครับผม
modify รถเนี่ย
ใช่ครับ
มีทีเด็ดที่ต่างจากที่อื่นคือเรื่องของอะไรพี่
อ่าหนึ่งเลยนะครับ ผม remap ด้วยตัวเองได้นะครับเขียนไฟล์ด้วยตัวเองได้
อ่า
แล้วก็ส่งไฟล์ให้อู่ใหญ่ๆอย่างเช่นรถแข่งของอู่ใหญ่ๆบางอู่นะครับ
ครับ อ๋อคืออย่างนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนบางคนเขาจะงงว่ารี remap ก็ทั่วไปเขาก็ remap แต่ส่วนใหญ่เอาสักผมว่าสิบอู่จะ remap เองสักผมว่าสักสองอู่ได้ไหม
ประมาณนั้นครับใช่
เนาะคือคือที่เหลือเขาจะเรียกว่าการส่งไฟล์การ remap คือการเขียนข้อมูลเข้าไปในกล่องหลักกล่องเดิมแล้วที่ที่ไม่เขียนเองคือเราดูดไฟล์เข้ามาเนี่ยสามารถส่งอีเมลเข้าไปได้เลยแล้วก็พี่เขียนไฟล์ส่งกลับมาแล้วเราเป็นแค่คนอัด
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแต่พี่เต้ยเป็นคนที่เขียนข้อเขียนข้อมูลเข้าไปเอง
ใช่ เขียนข้อมูลเอง ปรับแต่งเอง แล้วก็ลองเองอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ลองจากรถตัวเองด้วย
อ๋อ
ครับผม
ก็เรียกว่าเหมือนเป็น tuner เต็มตัวแหละคือจูนรถตัวเองเต็มๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับพี่เต้ยแล้วอู่พี่เต้ยทำอะไรบ้าง
ทำเครื่องนะครับ modify เครื่องทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ remap ทำอ่าช่วงล่างไม่ได้รับนะครับแล้วก็ทำหัวฉีดครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่ช่วงล่างไม่รับหมายความว่าถ้าจะมาทำรถที่นี่แล้วช่วงล่างซ่อมอะไรเงี้ยก็รับไหม
ไม่รับเลย
ไม่รับเลย
ไม่รับเลยครับ
อ๋อคือเรื่องของเครื่องยนต์หลักๆแล้วก็เรื่องของกล่อง
ใช่
อี ซี ยู
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องหัวช่วงหัวฉีด
ใช่ครับ หัวฉีดด้วยครับเพราะว่าผมมีเครื่อง
อ๋อ
test ด้วยของตัวเองเลย
อ๋อพี่เต้ยพาไปดูดีกว่าครับพี่โหพี่เต้ยคือผมผมมาสายเบนซินพี่
ครับผม
เครื่องล้าง test หัวฉีดดีเซลมันอลังการนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือยังไงพี่พี่เต้ยอธิบายหน่อย
อันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าเราใส่เข้าไปเนี่ยก็คือเราจะมาเก็บมาดูค่าพวกเนี้ยครับ
ครับ โอ้โหต้องบอกก่อนผมผมไม่เคยเห็นคือเรียกว่าบ้านนอกได้ไหมผมเนี่ยทำไมผมไม่เคยคือผมทำรถ
<laughs>
test หัวฉีดก็คือจะเป็นหัวฉีดหกหัว
ครับ
แล้วก็วางแล้วก็หัวฉีดทำงานแล้วก็มาดูตรงซีซีมันว่า
ใช่ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับดูซีซีเหมือนกัน
เหมือนกัน อ่า
นะครับ แต่ดีเซลอ่ะมันจะต้องมีค่าไหลกลับด้วยอะไรด้วยครับสมมุติอ่ะอย่างในตระกูลรีโวแล้วกันหนึ่งเลยนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดหัวฉีดพัง มันก็จะมีอาการควันขาวใช่ไหมครับ
อ่า
เราใช้วิธีการเช็คเบื้องต้นเนี่ยคือเครื่อง test
ครับคือคืออย่างนี้กระบะดีเซลถ้าเป็นอันนี้ก็ความรู้ใหม่ผมผมอ่ะไม่ได้สายทำดีเซล
นะครับ ครับ
คือถ้าเราผมขับรถมาอยู่เพื่อนๆขับรถอยู่เฮ้ยทำไมควันมันขาว
ใช่ คือบางคนเข้าใจว่าควันขาวเนี่ยเกิดจากเทอร์โบ
ลูก เออเทอร์โบพังลูก
อ่าเทอร์โบพังลูกลูกแตกแต่ในตระกูลโตโยต้ารีโวควันขาวเกิดจากหัวฉีดได้เป็นหลักครับ
ลูกแตก ครับ อ๋อคือถ้าหัวฉีดหมายความว่าหัวฉีดมันเริ่มฉีดไม่สม่ำเสมอ
อ่ามันมันเป็นรู orifice ครับ มันแตกเกิดจากน้ำมันไปโดนน้ำหรือมีน้ำผสมขึ้นมา
ครับอ๋อ
หรือมีเศษอะไรเข้ามาทำให้หัวฉีดพังครับ
อ๋อก็คือทำให้รถมีควันขาวเป็นไปได้
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วไอ้เครื่องตัวนี้มันคือเราจะเอามาใส่เข้าไปหัวฉีดเข้าไปอย่างนี้
ใช่ใส่เข้ามาแล้วอันนี้
อ่านี่นี่คือตัวตัวหัวฉีดใส่เข้าไปก็มีปลั๊กของอ๋อปลั๊กพี่เต้ยก็จะมีมีแบบไว้เป็น
ครับผม ใช่
connect เสียบได้
ใช่ครับเสียบได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วนี่ก็จะเป็นพวกไหลกลับนะครับ
อ๋อครับ
เพื่อเราจะมาดูว่าไหลกลับเยอะหรือเปล่า
อ๋อนี่ไหลกลับ ครับ
มีอ่ามีค่าตรงไหนเพี้ยนหรือเปล่าครับ
ครับพี่อ๋อแล้วก็แล้วมันก็จะแสดงผลที่หน้าจออย่างนี้
ใช่ใช่ครับ มันจะแสดงผลครับ
อ๋อแล้วเราก็ test ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าเรื่องของหัวฉีดดีเซลอ่ะพี่คือ pressure มันเยอะใช่ไหม
ใช่ pressure มันเยอะครับ
มันเยอะมากก็เลยเครื่องเครื่องมันก็เลยต้องหน้าตาอย่างนี้เลยเนาะลองให้ดูดิอ่ะพี่เต้ย
ใช่ผมทดลองเลยได้ครับ อันนี้ก็คือใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าต้องปิดปิดอ่าปิด
ใช่ปิดเรียบร้อย
แล้วก็เราก็กด
กด test ได้เลยครับ
test เลยอ๋อนี่ setting ไปแล้วนี่อ้าวแล้วเราจะรู้ยังไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวพอมันเริ่ม test แล้วเดี๋ยวมันจะบอกเองครับ
อ๋อเฮ้ย
อ่าอันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเริ่มยกแล้วครับ
อันนี้หัวฉีดทำงานแล้ว
ใช่ครับ
เสียงดังมากนะพี่เต้ยเนาะ
อันนี้ถือว่าเบาแล้วนะ
จริงเหรออันนี้คือเบา
บางเครื่องดังกว่านี้อีก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ว้าวนี่แล้วก็ค่ามันก็จะแสดงผลตรงนี้
ใช่มันจะขึ้นเนี่ยครับ ว่ามันจ่ายน้ำมันเท่าไหร่
คืออย่างนี้คือมาตรฐานไหมพี่
อันเนี้ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยมาตรฐานอยู่ครับ
คือใช้งานได้ไม่มีปัญหา
ใช่ใช้งานได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาค่อยมาดูค่าตรงเนี้ยครับ ว่ามันปกติไหม
อ๋อเดี๋ยวเขาก็แสดงผลออกมาอีก
ใช่ใช่ครับ มันก็จะ
อ๋อมีรั่วไหมมีอะไรอ๋อ
ใช่เนี่ย อันนี้คือ test รั่วครับ
ครับ
คือ test โดยที่ว่าไม่ยกหัวฉีดแล้วก็ test อัดแรงดันเข้าไปว่ามีการรั่วไหลไหม
อ๋อ อัดอัดเข้าไปอย่างเดียว
ใช่อัดเข้าไปอย่างเดียวครับ
ถ้ามันรั่วมันก็จะมีการรั่วอ๋อโอ้เจ๋งอ่ะเฮ้ยทำไมดีเซลเขาดูทำแบบอลังการดูแบบอย่างนี้อยากรู้ราคาเครื่องอย่างนี้ตัวเท่าไหร่พี่
ใช่ใช่ครับ สองแสน up สองแสน up ครับ
โอ้แสดงว่าพี่เต้ยก็จะทำเรื่องของล้าง test หัวฉีดด้วยหลักๆอ๋อ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ผมอะทำแบรนด์หัวฉีดของในตระกูล Revo อยู่แล้วครับ ก็คือเป็นแบรนด์ผมเองเลย
อ๋อนี่นี่ นี่คือแบรนด์ของพี่เต้ยเอง
ใช่แบรนด์ของผมเองเลยครับ
ก็เต้ยปทุมสปีดนะพี่ใช่ไหม
ต้อยปทุมช็อปครับแต่ว่าเออผม
เต้ยปทุมช็อปอ๋อ
ผมเลยตั้งมา
ที พีเอส เต้ยปทุมช็อปขอแกะดูได้ไหมพี่
ได้แกะดูได้เลยครับ
ไม่ใช่ยาเสริมกำลังชายอะไรนะกล่องเหมือนนะอ๋อนี่คือเขาเรียกปลายหัวฉีดนะพี่
<laughs> ครับผม ใช่ครับปลายหัวฉีดครับ อันนี้ปลายหัวฉีดรีโวครับ
อ๋อปลายหัวฉีดรีโวก็คือเราซื้อหนึ่งกล่องก็จะมาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
จะมีสี่หัว
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ราคาเท่าไหร่พี่
อ่าเริ่มต้นถ้าเกิดใส่ที่ร้านผมเลยนะครับ โดยที่ว่าเอาจากของผมเลยเนี่ย เริ่มต้นที่หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
ข้อดีคือใส่เข้าไปแล้วได้อะไรพี่
น้ำมันที่เยอะขึ้นความแรงที่เพิ่มขึ้นแน่นอนเลยครับ แต่เรื่องควันนี่แล้วแต่ tuner ที่จะไปจูนเก็บได้เลยครับ
อ๋อแต่พี่เต้ย remap เขียนให้ได้อยู่แล้วแล้วอันนี้ผมผมผมไม่รู้นะพี่เต้ยคือเราใส่ปลายหัวฉีดที่ใหญ่ขึ้น
ใช่เขียนให้ได้ครับ ครับผม
แล้วปั๊มปั๊มมันต้องเพิ่มไหม
อ่าอย่างผมถ้าเกิดรถใน weight ที่ยังไม่ใส่ปั๊มอ่ะใส่ได้ครับแต่แค่อยู่ที่การจูนว่าจูนเหมาะสมไหม
ครับ
ถ้าเกิดบางคันอ่ะพูดถึงว่าใส่หัวฉีดโต
ครับ
แล้วไม่ทำปั๊มนะครับ
อ่า
แล้วอยากได้ควันเยอะมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อ๋อ
อ่ามันต้องไปควบคู่กันก็ต้องทำปั๊ม modify ปั๊มเข้าไปด้วย
ก็ต้องโมปั๊มเพิ่มขึ้นไปด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
remap ยกหัวฉีดเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
แล้วเราหัวฉีดโตแล้วคือการที่เราอยากได้น้ำมันที่มันจ่ายเยอะขึ้นเนี่ยพี่มันก็เปลืองขึ้นเนี่ยพี่
เปลืองไม่เชิงเปลืองขึ้น ถ้าเกิดเรามองกันตามจริงอะครับ คือผมไม่เข้าใจผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่หลักการของผมคือสมมติถ้าเกิดหัวฉีดจ่ายเยอะขึ้น
ครับ
นะครับ แค่เราไปลดยกมันอะเวลามันฉีดปริมาณมันฉีดทีเดียวมันไม่ได้ฉีดทีที
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ก็กลายว่ามันมันให้กำลังใน
จุดระเบิดได้แรงกว่า
ได้รุนแรงกว่าได้กำลังเพิ่มขึ้นเหมือนจะจ่ายเพิ่มแต่ทำพอเครื่องมันมีกำลังมันก็ไม่ไม่กินน้ำมัน
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อก็คือถ้าใครอยาก modify เครื่องยนต์แรงม้าเยอะๆเพิ่มตัวหัวฉีดต้องทำแน่นอน
ใช่ต้องทำแน่นอนครับ
ปั๊มต้องทำแน่นอน
ต้องทำแน่นอนครับ
อันนั้นเรียกว่าเรื่องของประหยัดไม่ต้องคิดเพราะว่าเราต้องการความแรง
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
เนาะเทอร์โบ boost เยอะๆก็ต้องใส่เข้าไป
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อครับพี่เต้ยอ่ะอันนี้
อ่ะอันเนี้ยเรา test หมดละ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างพี่มันมีสีแดงด้วยคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ อ่าสีแดงนี่คือค่ามันเกินอยู่แล้วครับ คือตัว Data ครับอ่าเราไม่ได้ใช้
ครับ
Data โดยตรงนะครับ
อ่าครับ
อันนี้เขาเป็นเปลี่ยนเป็นหัวฉีดแต่งแล้ว แล้วก็หัวฉีดต้นนี้มีการใช้งานมาแล้วนะครับมีค่า
ครับ
leak ก็คือมีรั่วไหลอะครับรั่วไหลในระบบ
มีนิดเดียว
ใช่นิดเดียว
หนึ่งจุดหกนี่คือน้อยมาก
น้อยมากครับ
รับได้
รับได้ครับ
สามารถใส่คืนลูกค้าได้ไปวิ่งต่อได้
ได้ครับ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเกิดเรื่องจริงก็คือซ่อมดีกว่า
อ๋ออันนี้ก็คือถือว่าถ้าถ้าทำมาทำได้
เพื่ออ่า ใช่ทำได้ครับ
อย่างนี้ถ้าเราผมไม่ต้องเปลี่ยนของใหม่เหรอสามารถซ่อมได้
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับซ่อมได้ครับ
อ๋อเหรอ
เพราะพวกนี้มันไม่ได้เป็นที่ปลายครับ
ครับ
อ่าพวกนี้มันเป็นที่ชุดซ่อมข้างในต้นหัวฉีดครับ
ก็คือสามารถรื้อซ่อมได้
ใช่หรือซ่อมได้เลยครับ
อ๋อผมอ่ะดูดูอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะพี่ผมอ่ะดูคลิป TikTok นู่นนี่นั่นอ่ะ
ครับผม
ผมเห็นเขาถอดหัวฉีดดีเซลกันแบบหูต่อตัวกระแทกกันแบบ
อ๋อ ก็คืออันนั้นพวกหัวฉีดมันติด
ครับ
มันมาจากแหวนรองหรือเวลาเราทำอ่าใส่หัวฉีดเข้าไปใหม่เนี่ยครับ
ครับ
แล้วทำความสะอาดเบ้าหัวฉีดไม่ดี
อ๋อแล้วมันก็เป็นขี้ตะกัน
ใช่ แล้วก็มาเกาะ
แล้วมันก็ติดทั้งแกนมาเลย
ใช่ใช่ครับต้องเจอครับเจอบ่อยด้วยครับ
แล้วพี่เต้ยเคยเจอกันไหม แล้วทำไงอ่ะวิธีเอาออกอ่ะ
ก็กระทุ้งอย่างเดียวเลยครับ
ต้องกระแทกออกเนี่ยเหรอ
ใช่ ต้องกระแทกออก
อืม
ถ้าเกิดดวงดีก็คือมันก็ ออก
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีก็เป็นวันครับ
ทำอยู่อย่างนั้นนะพี่
ใช่ครับ ต้องกระทุ้งอยู่งั้นตัวกระทุ้งหักแล้วหักอีกอะไรเงี้ยครับ
โหเออเนี่ยเนี่ยช่างดีเซลนี่แม่งเรียกว่าต้องมีความพยายามมากเลยนะพี่เต้ยแล้วทางฝั่งนี้มีอะไรพี่เต้ย
ต้องเอาออกใช่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือที่เราอ่าใช้ตามเหมือนทำอ่าวัดเนี่ยครับ
อ๋อเครื่องวัด
วัดพวกคอยอะไรประมาณนี้ครับอ่าอันนี้ทั่วไปครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ก็คือเป็นโต๊ะทำงานน่ะแหละพี่แล้วก็มีเครื่องกลึงเล็กๆไว้สำหรับกลึงเรื่องของหัวฉีดของพี่
ใช่โต๊ะทำงาน ใช่มีเครื่องกลึง อันนี้อ่าไม่อันนี้ผมทำเรื่องเทอร์โบด้วยครับ คือตอนนี้ผมมาหาความรู้เรื่องเทอร์โบเพิ่มขึ้นก็คือประกอบเทอร์โบเอง
อ๋อเพิ่มเติม อ๋อครับ
อ่าประกอบเทอร์โบเองขายลูกค้าอะไรครับ ผมก็จะทำตามสเปค
ครับ
อ่าแล้วก็วัดตามระยะเก็บข้อมูล
อ๋อเลยต้องมีเครื่องกลึงด้วย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเรียกว่ามาที่นี่เรื่องของเครื่องยนต์ modify แล้วก็เรื่องการจูนกล่องหัวชงหัวฉีดครบหมด
ใช่ครับ
ครบถ้วน
ใช่ครบทุกอย่างครับ
แล้วนี้ผมมาที่นี่อยากพาให้พี่เต้ยพาไปดูทีเด็ดของอู่หน่อยเดียว
ได้ครับ
Z Edition พี่เต้ย
เดี๋ยวผมพาไปดูรถคันนี้เลยครับ
ครับพี่ นี่เหรอครับพี่ทีเด็ดของพี่
ใช่ครับ อันนี้
ครับคันนี้คือรถอะไรยังไงพี่
อันเนี้ยก็คือรถลูกค้าผม
ครับ
นะครับ ก็คือตอนแรกทำเริ่มต้นก็ remap อะไรเงี้ยครับทั่วไปทำไปทำมาก็ใส่เทอร์โมงเทอร์โบขึ้นมาจนแล้วก็ไปวัดแรงม้าบน
ครับ
dyno นะครับจนไว้
ครับ
สามร้อยแปดสิบ ม้าในเครื่อง
ครับ
สองจุดสี่ ครับ
อ๋อนี่นี่นี่ที่ผมบอกว่าทีเด็ดที่มาหาพี่เต้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเรื่องของรีโวเนี่ย
ครับผม
แทบทุกที่เขาจะเรียกว่าทางลัดความแรงอะพี่เต้ย
อ่า
ก็ทำเป็น สองจุดแปด ไปเลยแบบจะทำ สองจุดสี่ ทำไม สองจุดแปด มันแรงกว่าปะ
ผมมองอย่างนี้ก็คือลูกค้างบแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนไม่อยากอัพเครื่องแต่อยากแรง
อ่าครับพี่ อ่าอ่า
สองจุดสี่ มันก็ทำแรงได้ครับ
สามร้อยแปดสิบแรงม้าก็น่ามีเจ็ดร้อยกว่านะ
น่าจะเจ็ดร้อยกว่าๆใช่ เจ็ดร้อย กว่าครับ
โหก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะ
แล้วขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้
เนี่ยข้อดีของอู่ดีเซลที่ผมไปพี่เต้ยหลายๆอู่คือรถแรงแล้วใช้งานจริงๆอ่ะ
ครับผม
ขับจริงๆคือคือถ้าสายเบนซินอ่ะพี่เต้ยถ้าแรงมากๆเนี่ยมันจะขับไม่ไหวแล้วคือมันจะมันจะเหนื่อยกับการขับ
อืม มันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อย
เออแต่ดีเซลไม่เป็น
ใช่ครับ
สามารถใช้งานได้เนาะพี่เต้ยโชว์ห้องเครื่องดีกว่าพี่ Revo Z Edition คือเป็นทุกอย่างจริงๆนะคือในการแต่งการใช้งานจริงๆก็ไปหลายๆที่ก็คือจะเป็นตัว
ใช่ครับ ได้ครับ
Z Edition ที่มาแต่งแบบเอาใจวัยรุ่นเลยนี่ เออไม่รู้นะสีแดงนะไปก่อนหน้านี้เนาะก็สีแดงเนาะครับพี่เต้ยอันนี้คือเครื่องยนต์นี่นี่ให้ดูเครื่องยนต์เฮ้ยหน้าตาห้องเครื่องคันนี้เรียกว่าเดิมเดิม
เดิมๆเลยครับ
เดิมเดิมเลยก็มีตัวเทอร์โบที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวเทอร์โบครับแล้วก็มีระบบน้ำมันนะครับ
ครับ ครับ
หัวฉีดก็เป็นหัวฉีด ที บี เอส ของผมเลย
หัวฉีดพี่เต้ยเองที่ที่เมื่อกี้ผมหยิบมาดู
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีอันนี้เป็นปั๊ม
ครับ
ดีแม็ก นะครับ แปลงปั๊ม ดีแม็ก ใส่สองโลของพี่แจ็คบางยะแพรกครับ
อ่า อ๋อปั๊มคือปั๊มคือเรื่องของปั๊มน้ำมันเครื่องไอ้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่อ่าปั๊มเชื้อเพลิงครับ ปั๊มดีเซล
อ่าก็คือมีการ modify เพิ่มขึ้นไปเพื่อเรื่องของน้ำมันให้มันเพียงพอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าคันนี้ก็แบบที่บอกแรงม้ามันไม่ธรรมดา
ใช่แรงม้าเยอะ
ใช่ไหมพี่คันนี้ modify งบประมาณอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ผมตีไว้ถ้าเกิดอย่างเบ็ดเสร็จเลย ถ้าเกิดเอา แรงเอาแบบชุดนี้เลยนะ
ชุดนี้เลย
ไม่เกินแสนครับ
เหรอ
ใช่ครับไม่เกินแสน
พี่เต้ยผมอ่ะเคยเอารีโวผมขึ้น dyno วัดแรงม้าอยู่ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบมั้งเดิมๆอ่ะ
อืมอืม
เกียร์ออโต้อ่ะ
ครับผม
นี่ขึ้นมาสองร้อยกว่าตัวนะงบหนึ่งแสนเหรอ
ใช่ครับ
คืออย่างเงี้ยคือ step เนี้ยผมขับรถเข้ามาพี่เต้ยครับมีเงินหนึ่งแสนบาท
ได้เลยครับ
เกินกว่านี้ไม่มีจ่ายนะ
ได้ครับได้เลยครับทำได้ครับ
ทำได้เลยเหรอ ล้อลี่ก็คือมีคงมีคลัตช์ด้วย
ใช่ครับมีคนมีคลัตช์หมดแก้วาล์วแล้ว
แก้วาล์วแล้วด้วย
ใช่แต่อันนี้แคมเดิมนะครับ
อ๋อนี่ยังไม่มีแคม
ใช่ครับ
แรงม้าขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับถ้าเกิดอ่าใส่แคมแรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
ก็ขยับขึ้นมาอีกเหรอก็จะสี่ร้อยกว่าแน่นอน
ใช่ครับ ใช่สี่ร้อยกว่าแน่นอนครับ
ว้าวโหแรงจังอะแล้วพี่เต้ยเคยวิ่งจับเวลาของห้ายัง
ถ้าเกิดจำไม่ผิดวันนั้นลูกค้าเอาไปขับนะครับไป test อยู่สิบสองแปดครับ
โอ้โห
สี่ร้อยสองเมตร
สิบสองแปดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แรงอะอะวันนั้นผมเคยเอาไอ้กระบะแชมป์ไฮลักแชมป์
ให้รักให้รักแชมป์อ่า
ไปวิ่งคลองห้า สองจุดสี่เนี่ยสิบแปดกว่า
ประมาณนั้นเลยใช่
Fortuner ก็วิ่งสิบเก้า สิบแปด
ใช่
คันนี้งบหนึ่งแสนเหลือสิบสองแปด
ใช่ครับวิ่งสิบสองแปดแล้วน้ำหนักเต็มก็คือไม่มีการถอดอะไรออกเลยนะครับ
ก็คือคันนี้แหละ
ใช่แบบนี้เลย
โอ้โหพี่เต้ยแล้วไปดูข้างในหน่อยไหมพี่มีอะไรบ้างนี่เข้ามาข้างในพี่เต้ยก็คืออารมณ์มีเกจวัดนะพี่
วิ่งตรงนี้เลย ได้เลยครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีพวงมาลัยแต่งหน่อย
ใช่ครับ
เบาะเดิมเลยเนี่ยอันนี้
บ่อเดิมเลยครับ
อ๋อขอลองเหยียบคลัตช์หน่อย
ได้ครับ
โอ้คลัตช์ก็ถือว่าถามว่าแข็งไหมมันไม่ได้แข็งแบบเหยียบไม่ไหวนะพี่เต้ยแต่มันจะประมาณนี้นะถ้าคลัตช์โมเนาะ
มันมันประมาณนี้เลยครับ ใช่ครับของ บีอาร์ ซี
อ๋อนี่ก็คือคลัตช์ของ บี อาร์ซี
ใช่ครับ
ก็คือโอ้ภายในก็
ที่ร้านผมจะใช้ บี อาร์ ซี หมดเลยครับ
อ๋อครับพี่ก็คือรับแรงม้าอยู่
ใช่อยู่ครับ
ครับพี่แล้วก็ใช้งานได้จริงๆอายุการใช้งานเป็นไง
ใช่ครับ ยาวครับ
ยาวเนาะ
ยาวครับถ้าเกิดเทียบกันแล้วก็ยาว
โอ้ ข้างนอกพี่เต้ยคันนี้ทำอะไรยังไงบ้างพี่
ข้างนอกลูกค้าเอาไปทำสีเป็นสีแดงสดครับ
สีแดงมันมีไหมในรีโวสีแดงนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับใช่
เนาะไม่มีเนาะ ก็คือทำสีใหม่เพื่อความโดดเด่นเลย
ใช่ ใช่ครับ
มีล้อแม็กเนาะพี่
มีล้อแม็กทั่วไปเลยครับแต่งทั่วไปคือลูกค้าเขาชอบสไตล์แบบคลีนๆไม่เลอะเทอะไม่ติดอะไรเลอะเทอะครับ
อ๋อ ครับ อ่าอ่าคือคันนี้เรียกว่าเน้น clean clean
ใช่ครับ
คือด้วยของรถ Z Edition นะพี่เดิมๆมันก็ไม่ต้องแต่งก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ก็สวยอยู่แล้วครับ
เนาะใส่ล้อโหลดหน่อยจัดทรงนิดนึงใช่ไหม
อ่าสวยแล้ว ใช่ครับ
แล้วเวลาก็ดีแล้วคันนี้วิ่งอยู่ สิบสองแปด แต่จริงๆพี่เต้ยหลังจากนี้จะมีเอารถไปแข่งไหมพี่มีแข่งอยู่แล้วปะ
มีแข่งอยู่แล้วครับมีรถตัวผมเองที่จะเอาไปแข่งอยู่แล้วนะครับ
ครับ พี่เต้ยมีรถแข่งของอู่ที่เป็นรถของพี่เต้ยเอง
ใช่เองใช่ครับ
ครับพี่แล้วคันนั้นพิกัดเวลาอยู่เท่าไหร่
ซ้อมไว้ล่าสุด สิบจุดแปดครับ
โอ้ยก็คือระดับเวลาต้องบอกว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยกระบะเขาวิ่งสิบเยอะแยะแต่นี่คือรีโว
ตอนรอบนี้ผมกล่าวไว้ว่าจะเอาสิบต้น
สิบต้นเลย
ใช่เพราะว่าผมก็ห่างหายสนามมานานและเก็บตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
รอบนี้กลับอ่าออกไปน่าจะเอาสิบต้นให้ได้
สิบต้นให้ได้นะจริงๆพิกัดรถสิบวิถ้าเป็นเบนซินเบนซินนะต้อง
ใช่ครับ
หนึ่งพัน แรงม้านะพี่เต้ยต้องมีนะสิบต้นอ่ะ
อุ้ยของผม ของผมจบไปที่ห้าร้อยห้าสิบไม้เอง
เนี่ยแต่คือด้วยของกระบะหรือเครื่องยนต์ของโตโยต้าเนี่ยเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยขึ้น สองจุดแปด ป่ะพี่
อ่าเครื่อง สองจุดแปด ครับ
สองจุดแปด เดิมๆ
ใช่อ่า
ตัวเครื่องยนต์ทำอะไรไหม
ก็คือทำไส้ก็คืออ่าเปลี่ยนก้านซิ่งแค่นั้นครับ
อ่าเพื่อรองรับแรงม้า
ใช่ครับ
แล้วเสื้อสูบเสื้อสูบอะไรเดิมหมดฝาสูบเดิมหมด
เดิมหมดครับฝาสูบเดิมครับ
มีแคม
มีแคมของพี่แจ็คบางอย่างแพรกครับ
อ๋อก็คือ step นี้จะสิบต้นๆนะพี่
ต้องเอาให้ได้ครับ
ต้องเอาให้ได้
ต้องเอาให้ได้ครับ
แสดงว่าโตโยต้ารีโวเนี่ยทำนิดนิดหน่อยๆก็แรงเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถ้าเกิดอ่าถ้าเกิด modify ถูกทางแรงแน่นอนครับ
ครับ แรงแล้วก็คือเรียกว่าใช้งานได้ด้วย
ใช้งานได้ด้วยครับ
เนาะไม่ใช่ว่าแรงแรงไอ้แรงผมเชื่อว่าอู่อะ
ผู้ทำได้อยู่แล้วครับ
ที่ไหนก็ทำแรงได้
ใช่
แต่มันขี่ใช้งานด้วยแล้วแรงด้วยเนี่ยยากนะใช่ไหมพี่แล้วเรื่องของการ
ใช่ใช่ครับ
remap ด้วยเนาะหลักๆใช่ไหมพี่ถ้า
หลักๆด้วยครับเรื่องเรื่องการปรับแต่งด้วยอะไรเงี้ยครับคืออย่างผมผมจะสมมุติถ้าเกิดเป็นรถใช้งานทั่วไปผมก็จะถามลูกค้าก่อนต้องการแบบไหน
remap ไม่ดีก็ ครับ
เราต้องเอาลูกค้าเป็นหลักครับไม่ใช่เป็นตัวเราเองเป็นหลัก
ครับพี่ เหมือนเรียกว่าพี่เต้ยเขาเรียกว่าทำอาหารตามสั่ง
อ่าประมาณนั้นเลยครับ
ตามสั่งมาเลยเดี๋ยวทำให้ไม่ได้แบบว่าสายแบบเหลาอะต้องกินตามเราไม่ใช่
อ่าใช่
ก็บอกมาพี่เต้ยผมอยากมีงบเท่านี้พี่ผมอยากทำ step ประมาณนี้ใช้งานอย่างนี้บอกได้หมดเลย
ใช่ครับอยากได้แบบไหนบอกผมได้เลย
อ๋อ คันนี้แรงจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้ผมจะขอไปลองหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับเอาไปลองได้เลยครับ
ขอลองหน่อยได้ไหมไอ้สามร้อยแปดสิบแรงม้าสองจุดสี่คือพอตัวผมเองใช้
ได้เลย
สองจุดสี่ คือไปหลายๆที่ผมก็น้อยใจอ่ะพี่ สองจุดแปด หมดเลยรถเราคงแรงไม่ได้ขอลองดูหน่อยถ้าวันนี้สองจุดสี่มันแรงได้อาจจะให้พี่เต้ยทำเครื่องให้หน่อย
ได้ได้ ได้เลยครับ
นะพี่เต้ยขอลองหน่อยครับครับครับผมครับ
ครับผม
ไปลองรถพี่เต้ยหน่อยดูซิว่า ของดีปทุมอ่ะเป็นยังไงบ้างชอบนะจริงๆชอบมากเลยอู่แบบอารมณ์แบบทำที่บ้านแบบ
ได้เลย
บ้านสวนอย่างเงี้ย เออ เฟี้ยวเลย ที่ถ้าพี่เต้ยเขาไม่ทำไม่ทำสมมติไม่ทำอู่ผมว่าก็น่าจะทำปลูก ทำสวนเหรอเนาะแถวเนี้ยดีสามร้อยแปดสิบแรงม้าเครื่อง สองจุดสี่ Revo Z Edition feel เป็นยังไงเนาะไปลองกันเนาะขอลองสักเกียร์สองร้อยร้อยไหม โอ้ โหแรง หุยเหวอเลยเมื่อกี้ โห หุย ทำไม สองจุดสี่ มันแรงเงี้ย อุ้ยแรงอ่ะขับขับมาเรื่องความแรงผ่านเลยแล้วลองดูดิแบบรอบเครื่องเดินเบาคันเร่งเบาๆช่วงใช้งานเป็นไงไม่ได้ไม่อะไรเลยเออก็คือขับดีอ่ะ อุ้ยคันนี้แรงอ่ะแรงแบบ แรงเหวออ่ะเพราะว่าผมไปลองต้องบอกว่าไปลองดีเซลมาหลายทีแล้วหลายหลายคันแล้วไปลองมาแล้วก็รู้สึกว่าก็แรงนะแต่มันไม่เหวออ่ะมันไม่ยาวคันนี้มันมันดึงยาวๆก็ไม่รู้อ่ะหรือมันติดเร็วหรือมันยังไง ทำไมมันดึงแบบดึงไปเลยยาวๆคือคือสไตล์ สองจุดแปด จะมีแรงบิด เดินขึ้นมาเลยแต่พอ สองจุดสี่ ก็จะแบบ ยาวๆกว่าเนาะแปลกเนาะคล้ายๆคล้ายๆเครื่อง เค ยี่สิบ เค ยี่สิบสี่ กันปะ หูยแรงอ่ะ ขอลองอีกที โอ้ยแรงอ่ะ แรง โอ้ยเต้ยคนแรงอ่ะ
บอกแล้วแรง
สองจุดสี่ นะ
ใช่ครับสองจุดสี่นี่แหละครับ
ผมผมรู้สึกว่าที่ไปขับอ่ะมันมันดึงยาวๆอ่ะ
ใช่มัน
พอล่อมันถึงแล้วมันก็ลากไปอีก
มันจะอ่าสองจุดสี่อ่ะรอบมันจะดึงลึกครับ
เออใช่มัน feel นั้นเลยพี่เต้ย
ใช่มันจะไม่เหมือนสองจุดแปด สองจุดแปดจะเป็นรถกำลัง
ใช้ torque
ใช่
ตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นไป
ใช่ใช่ครับ
อันนี้พอเรากดยิ่งกดยิ่งมาผมกดไปยันรอบตัดเลยแบบเฮ้ยมันมันดึงแบบดึงยาวๆเลยอ่ะโอ้โหแล้วพี่ไม่บอกเลยแม่งดึงเหวอเลยสาม
ใช่ ใช่ครับ ต้องให้พี่ไปลองเอาเองไงใช่ครับ
สามร้อยแปดสิบแรงม้า เออเอ้ยคุยตั้งแต่นี้ใช้ได้เรื่องขับผมลองเรื่องของเดินเดินเบาคันเร่งเบาๆ
ครับผม
โอเคเลยพี่เต้ยขับดีเลยแล้วทีเนี้ยผมไปลอง
ครับผม
Z Edition เนี่ยคันนี้ถูกใจผมเลยแล้วลูกค้าพี่เต้ยที่เข้ามาทำ
ครับผม อ่า
Z Edition ทำไมถึงเขาเลือกจะทำ Z Edition เพราะอะไรพี่
หนึ่งเลยแรงนะครับทำแล้วแรงแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์หรือของแต่งเนี่ยหาง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็ทน
อ๋อ โอ้โหจริงเพราะว่าตัวผมใช้โตโยต้าเนี่ยแสนกว่าโลแล้วจะสองแสนโลแล้วพี่
ใช่เป็นรถที่ใช้งานและทน
ผมแม่งถ่ายแต่น้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
ยังไม่เคยทำอะไรเลยแล้วอย่างนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้เรื่องโซ่
ใช่ครับ
timing อ่ะมันต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่พี่
อ่าโซ่ timing คืออย่างผมอะผมจะให้ลูกค้าเปลี่ยนตอนที่เริ่มดังนะครับ
มีเสียงก่อน
ใช่ต้องมีเสียงก่อน
ประมาณกี่กิโล
บางคันระดับสองแสนขึ้นบางคันระดับห้าแสนที่ผมเคยเจอเลยระดับล้านโลก็ไม่ดัง
ฮะ เหรอ
มันอยู่ที่การดูแลน้ำมันเครื่องด้วยครับอย่างหนึ่ง
เดี๋ยว รถหนึ่งล้านกิโล
ใช่ พวกรถพวกรถอ่าขนส่งพวกรถคอกอย่างนี้ครับ
พวกรถคอกที่วิ่งใช้งานหนักๆระดับหนึ่งล้านกิโล
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนก็มี
ใช่เปิดมาน้ำมันเครื่องใสแจ๋วเลยคือเขาถ่ายน้ำมันเครื่องตรงตามระยะอ่า
ก็ อ๋อข้อดีคือการดูแลรถเนี่ยพี่สำคัญสุดเรื่องน้ำมันเครื่องเนาะ
ใช่ ใช่น้ำมันเครื่องครับ
คือน้ำมันเครื่องที่ดีถ่ายตามระยะ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานแต่บางคนเพื่อนๆบอกเฮ้ยขี้โม้บางทีดูแบบรถเขาใช้แสนกิโลเพราะว่าไม่ดูแล
ใช่ครับ ใช่ไม่ดูแลครับ
ใช่ไหมพี่
บางคนอ่าถึงรอบน้ำมันเครื่องแล้วยังวิ่งมาครบหมื่นโลเลยยังไม่ต้องเปลี่ยน
อ่าไม่ถึงรอบหกเดือนเนี่ย
ใช่
ยังไม่หมื่นโลก็วิ่งไปปีนึง
ใช่ปีหนึ่งแต่จริงๆแล้วน้ำมันเครื่องมันหมดอายุไปตั้งแต่หกเดือนแรกแล้วนั่นแหละค่รับ
อาก็คือเรื่องตรงนี้สำคัญด้วยเนาะแต่เรื่องโตโยต้าไม่ต้องห่วงเรื่องอะไร
ใช่ครับ ใช่
ถูกไหมพี่ของแต่งของแต่งก็เยอะ
อะไรเยอะครับ ของแต่งก็เยอะครับ
ตอนนี้เรียกว่าทุกอู่ทั่วประเทศไทยทำได้หมด
ใช่ครับทำได้หมดครับ
นะแต่ถ้าอยากแรงเรื่องของการเรื่องหัวฉีดและก็การจูน modify โดยตรงต้องมาให้พี่เต้ย
ครับผม
พี่เต้ยปทุมนะขอบคุณมากพี่เต้ยครับวันนี้ขอบคุณครับพี่เต้ยครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู Revo Z Edition สองจุดสี่ สองจุดสี่ ที่ สองจุดสี่ จริงๆเหรอเมื่อกี้เพิ่งขับ <laughs> ตกใจเลยมันแรงอ่ะแรงแบบมันดึงยาวๆแล้วก็เรื่องของแรงบิดแรงท้องมันอาจจะไม่ไม่สู้ สองจุดแปด แต่ผมรู้สึกว่ารถมันดึงยาวพอดึงยาวมันก็ได้ขี่ feel อารมณ์แบบเหมือนจะเบนซินแล้วอะแต่มันมีแรงดึงที่ดึงยาวกว่าโหเรียกว่าถูกใจมากเลย Z Edition ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าวัยรุ่นประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเอามาแต่งกันเยอะมากแล้วก็ลูกค้าทางหลายๆอู่ก็เอามาทำกันเยอะมากนะครับยังไง อี พี นี้ผมไปก่อนดีกว่านะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับ อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรดูรถอะไรที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าไปก่อนครับ Z Edition ครับ